สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเบนซ์กวงเสงอีกแล้วนะครับผม วันนี้เบนซ์จะพามาทำความรู้จักรถยนต์เจ็ดที่นั่ง เป็นรุ่น Mitsubishi PAJERO Sport นะครับ อ่า จะสวยงามขนาดไหนจะเบนซ์จะพาไปชมกันเลย อ่ะสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เป็น Mitsubishi PAJERO Sport ปี สองพันสิบสาม นะครับ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ อ่า สวยๆ กระจังหน้าเป็นซี่มีตรามิตซูเด่นๆเลยนะฮะ มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกที่ฉีดโคมไฟหน้าด้วยนะครับ สีสวยๆ สีน้ำเงินสวยๆ สีเดิมโรงงานนะครับ อ่า ยาง ยางใหม่นะครับ เป็นล้อมิตซูบิชิ สีสวยๆ ไม่มีการสาดสีมาใหม่แน่นอน รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ คุณลูกค้า เดี๋ยวเบนซ์จะพาไปชมด้านในไปกันเลย ด้านในนี้นะครับ ดูหรูหรามากเลยนะครับผม ภายในเป็นสีทูโทน มาพร้อมกับเบาะ ปรับไฟฟ้านะฮะ เบาะหนัง มีหน้าจอกลางมาให้ด้วยนะครับ พร้อมกับกล้องแอร์นะครับ จะเป็นแอร์ออโต้ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี ดี วี ดี เอ็ม พี สาม บอกได้เลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลย ด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบายมาพร้อมกับแอร์ราวสามแถวตอนนะครับ อันนี้เป็นจอกลางสำหรับดูหนังฟังเพลงผู้โดยสารตอนหลังนะฮะ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะ สี่จุด ติดกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ และก็มีกล้องมองหลังเดิมจากโรงงาน ไฟท้ายสวยๆ ไม่มีรอยแตกร้าวเลยนะครับ ท่านผู้ชม อ่า เดี๋ยวจะเปิดให้ดูภายใน บอกได้เลยว่าหรูหรามากๆเลยนะครับผม ด้านหลังก็มีแอร์ข้างหลังเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียว อ่าสำหรับช่องตรงนี้ มีที่เก็บแม่แรงประแจเวลาเกิดฉุกเฉินหรืออุบัติเหตุ ยางรั่วยางแตกยางซึมนะ มาพร้อมกับ power outlet อ่าสะดวกสบายมากเลยนะ หัวน็อตเป็นหัวน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีการเชื่อมมาใหม่ เดิมๆรถเพิ่งเข้าใหม่เลยนะ ราคาไม่แพง ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวพาไปชม ห้องเครื่องไปชมกันเลย อ่าสำหรับห้องเครื่องกันนี้นะครับ จะเป็นเครื่อง สองจุดห้า Common Rail จี ที ดี ไอ ดี อ่า ออกได้เลยว่า ฝากระโปรงเดิมๆ ไม่มีรอยช้ำหรือรอยชนนะ หัวน็อตเดิมๆ มีตรามิตซูมอก บอกได้เลยว่าโคตรสวยเลยนะครับท่านผู้ชม คานเดิมๆ บอกเลยว่าสีนี้เป็นสีน้ำเงิน สวยๆ บอดี้สีน้ำเงิน ตัวถังสีน้ำเงินนะฮะ สำหรับเครื่องไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มเลยอย่างใดเลยนะฮะ แรงแน่นอนมิตซูตัวนี้ อ่ะ ราคาพิเศษเพียง สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รีบจัดรีบจองรีบจบกันเลย มาเบนซ์โปรโมชั่นให้ ติดต่อ ศูนย์หกสาม สองเจ็ดสาม ห้าห้าสองแปด ขอบคุณครับ